สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปหลักสิบล่างนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ สูตรนี้นะคะ หลักสิบล่างนะคะ ใช้รางวัลที่1นะคะ ใช้หลักพันคูณ2แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่1นะคะ ใช้หลักร้อยคูณ2หลักหน่วยนะคะ คูณ4 7นะคะ7คูณ2ได้14นะคะ5คูณ2ได้0นะคะ1คูณ4นะคะได้4บวก5คงที่นะคะ4บวก0บวก4บวก5นะคะได้13เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ3 3บวก1นะคะได้4หรือนับไปเลยก็ได้นะคะ4บวก1ได้5นะคะ สูตรนี้ใช้3ตัวนะคะ เลขที่ออกนะคะ4 3เข้าที่4นะคะ หลักสิบงวดต่อมานะคะ หลักพันคูณ2หลักร้อยนะคะคูณ2หลักหน่วยคูณ4นะคะ1คูณ2ได้2นะคะ5คูณ2ได้0 7คูณ4ได้28บวกตามด้วย5คงที่นะคะ2บวก0บวก8บวก5นะคะ ได้15เลขเด่นตัวแรกคือ5นะคะ5บวก1ได้6 6บวก1ได้7นะคะเลขที่ออกนะคะ79นะคะ เข้าที่7นะคะหลักสิบ งวดถัดมานะคะ หลักพันคูณ2หลักร้อยคูณ2หลักหน่วยนะคะ คูณ4 3นะคะ คูณ2ได้6 3คูณ2ได้6นะคะ2คูณ4ได้8บวกตามด้วย5คงที่นะคะ6บวก6เป็น12บวก8เป็น20นะคะ บวก5เป็น25เลขเด่นตัวแรกคือ5นะคะ5บวก1ได้6 6บวก1นะคะได้7เลขที่ออกนะคะ7 8เข้าที่7นะคะ หลัก10งวดถัดมานะคะ หลักพันคูณ2หลักร้อยคูณ2หลัก หน่วยคูณ4นะคะ7คูณ2ได้4 7คูณ2ได้14ใช้4 4คูณ4ได้4คูณ4ได้16นะคะ บวกตามด้วย5คงที่4บวก4บวก6นะคะเป็น14บวก5นะคะเป็น19เลขเด่นตัวแรกคือ9นะคะ9บวก1ได้10ใช้0 0บวก1ได้1นะคะ เลขที่ออกนะคะ90เข้าที่9นะคะ หลัก10งวดถัดมานะคะ หลักพันนะคะ คูณ2หลักร้อยคูณ2หลักหน่วยคูณ4 3คูณ2นะคะได้6 5คูณ2นะคะได้10ใช้0 9คูณ4ได้36นะคะใช้6บวกตามด้วย5คงที่นะคะ6บวก0บวก6นะคะได้12บวก5เป็น17นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ7นะคะ7บวก1ได้8บวก1ได้9นะคะ เลขที่ออกนะคะ79เข้าที่7นะคะ หลัก10 งวดถัดมานะคะหลักพันคูณ2หลักร้อยคูณ2หลักหน่วยคูณ4นะคะ3คูณ2ได้6นะคะ1คูณ2ได้2 4คูณ4เป็น16นะคะบวกตามด้วย5คงที่6บวก2บวก6นะคะเป็น14บวก5นะคะเป็น17ขออภัยค่ะบวก5เป็น19นะคะแอดพูดผิด6นะคะบวก2บวก6นะคะเป็น14บวก5เป็น19นะคะ9บวก1ได้10 1บวก0นะคะได้1นะคะเลขที่ออกนะคะ17เข้าที่1นะคะหลัก10งวดต่อมานะคะงวดวันที่16พฤษภาคมนะคะ2567หลักพันคูณ2หลักร้อยคูณ2หลักหน่วยนะคะคูณ4 0คูณ2ได้0นะคะ8คูณ2เป็น16ได้6นะคะ3คูณ4เป็น12ใช้2นะคะบวกตามด้วย5คงที่0บวก6บวก2นะคะเป็น8 8บวก5นะคะ8บวก5เป็น13นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5นะคะ รอผลคลิปนี้นะคะเลขเด่นหลักสิบนะคะ เด่น3 4 5จะเดินต่อหรือไม่นะคะ16นะคะเดือน5 2567นะคะคลิปนี้ก็มีเท่านี้เลยค่ะ หลักสิบล่างนะคะสูตรเก่านะคะได้3 4 5นะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ